จับมือกันไว้ ก้าวเดินไปด้วยกัน
ยาพิษในคราบน้ำผึ้ง
สู่ดินแดนนั้นแห่งแสงสว่าง
เมื่อสิ่งที่ดีเกินพอดี คือพันธนาการที่มองไม่เห็น
สัจธรรมจักรวาล รอคอยเราเรียนรู้ ปลดปล่อยทุกข์สู่การตื่นรู้อันยิ่งใหญ่ การตื่นรู้คือเข็มเส้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
เคยไหมครับที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังติดอยู่กับที่ ทั้งๆที่ก็พยายามทำแต่สิ่งที่ดี พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และเดินอยู่บนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ แต่ลึกๆแล้ว กลับรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างที่ควรจะเป็น ราวกับมีโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นคอยฉุดรั้งเราไว้ ในยุคสมัยที่ข้อมูลข่าวสารท่วมท้น เราต่างถูกฝึกฝนให้ระแวดระวังยาพิษที่โจ่งแจ้งและมองเห็นได้ง่าย สารพิษในอาหาร มลภาวะในอากาศ หรือคำพูดลบๆที่บั่นทอนจิตใจ แต่เราอาจหลงลืมไปว่า ยาพิษที่อันตรายและแทรกซึมลึกที่สุดนั้น ไม่ได้มาพร้อมกับป้ายเตือน หรือรสชาติที่ขมขื่นเสมอไป บางครั้ง มันปลอมตัวมาในคราบของน้ำผึ้ง มันดูเหมือนสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา มันคือนิสัยที่เคยช่วยให้เรารับมือกับความเจ็บปวดในอดีต การดูซีรีส์เพื่อหลีกหนีจากความเป็นจริง การไถฟีดโซเชียลมีเดียเพื่อกลบความเหงา สิ่งเหล่านี้เคยเป็นยาแก้ปวดชั่วคราว แต่บัดนี้มันกลายเป็นยาชาที่ทำให้เราชาชินและตัดขาดจากความรู้สึกที่แท้จริง มันคือความเชื่อที่เคยให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสัจธรรมนำทาง อาจจะเป็นคำสอนทางศาสนา หลักปรัชญา หรือสูตรสำเร็จของชีวิตที่เคยใช้ได้ผล แต่วันนี้มันกลับกลายเป็นเพียงความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัว ทำให้เราติดอยู่ในกรอบ และไม่กล้าที่จะเติบโตไปไกลกว่าเดิม มันคือการเยียวยาที่เราโหยหา แต่เมื่อเราเสพติดกระบวนการของการเป็นผู้ที่ต้องได้รับการเยียวยา เรายึดติดกับอัตลักษณ์ของผู้บอบช้ำ เราก็จะไม่เคยกล้าที่จะเดินเข้าสู่อิสรภาพของการเป็นผู้ที่สมบูรณ์แล้วเลย นักปราชญ์โบราณเคยกล่าวไว้ว่า ทุกสิ่งที่เกินความจำเป็น คือยาพิษ และเมื่อท่านกำลังชำระตนเอง เมื่อท่านกำลังเดินอยู่บนเส้นทางนี้อย่างแท้จริง ท่านจะเริ่มรู้สึกได้ว่า ประโยคนี้มีความหมายอย่างไรในระดับเซลล์ เส้นทางนี้จะคอยถามเราอยู่เสมอ ถามอย่างซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา ผ่านสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตว่า สิ่งนี้กำลังรับใช้ดวงวิญญาณของฉัน หรือแค่กำลังป้อนอาหารให้แก่ส่วนที่หวาดกลัวการปล่อยวาง ฉันกำลังทะยานขึ้นสู่เกลียวคลื่นที่สูงกว่า หรือแค่กำลังวนเวียนอยู่ในความสบายที่ทำให้ฉันตัวเล็กอยู่เท่าเดิม จงรับรู้ความจริงข้อนี้เถิดครับ ยาพิษที่แท้จริงนั้นละเอียดอ่อนกว่าที่เราคิด ไม่ใช่อำนาจที่เป็นพิษ แต่คือตอนที่อำนาจกลายมาเป็นอัตลักษณ์ของเรา จนเรากลัวที่จะสูญเสียมันไปมากกว่าการสูญเสียตัวเราเอง ไม่ใช่อาหารที่เป็นพิษ แต่คือความหิวโหยทางอารมณ์ที่เราพยายามจะกลบให้เงียบ ซึ่งอาหารไม่เคยสามารถเติมเต็มได้ มันเป็นการกลบเกลื่อนความว่างเปล่าภายในชั่วคราว ไม่ใช่ความกลัวที่เป็นพิษ แต่คือตอนที่ความกลัวเริ่มต้นทำการตัดสินใจแทนเรา มันปลอมตัวมาในชื่อของความรอบคอบ หรือความเป็นจริง และค่อยๆนำทางเราออกจากเส้นทางของหัวใจไปทีละน้อย ไม่ใช่ความรักที่เป็นพิษ แต่คือตอนที่ความรักกลายเป็นการยึดติดและการควบคุม ซึ่งบีบคั้นอิสรภาพของทั้งตัวเราและคนที่เรารัก หากสิ่งใดไม่ได้กำลังเติมเชื้อเพลิงให้แก่เปลวไฟแห่งจิตวิญญาณของคุณ สิ่งนั้นก็กำลังเติมเชื้อเพลิงให้แก่ภาพลวงตาของคุณ และเราไม่ได้เดินทางข้ามภพข้ามชาติมาถึงที่นี่ เพื่อที่จะติดอยู่ในภาพลวงตา เรามาที่นี่เพื่อที่จะจดจำได้ว่าเราคือใคร เพื่อที่จะเผาไหม้ตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อที่จะก้าวเดินอย่างเบาสบาย และเพื่อที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระ นั่นคือเส้นทางในตอนนี้และตลอดไป เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนนักเดินทาง สารฉบับนี้ได้ช่วยส่องสว่างให้ท่านมองเห็นยาพิษในคราบน้ำผึ้งที่อาจจะซ่อนอยู่ในชีวิตของท่านบ้างหรือไม่ และมีสิ่งที่ดีข้อไหนที่ท่านอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เพื่อที่จะได้พบกับอิสรภาพที่แท้จริงและเบาสบายยิ่งขึ้นครับ
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริง ๆ ครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว